วันนี้ก็นัดแนะกันให้ดีๆนะเว้ยหลังจากที่เจ้าลี่มันหอนเสร็จแล้วอ่ะ
หอนอะไรอ่ะฉันฝึกร้องเพลงหอมเอ่ยหอมดอกกระถินฉันก็ร้องอย่างนี้นะ
เดี๋ยวว่านไปดูที่ประตูล็อกเปล่า
จะล็อกได้ยังไงพวกเราเล่นกันมาแป๊บเดียว
พวกเราติดอยู่ในโรงเรียน 12 ชั่วโมงอีกแล้ว เย้
แกใส่มันไหม
ไม่ต้อง
เดี๋ยวฉันใส่ให้มันไม่ครบ
แหมทำเป็นเท่ทำเป็นเท่หน้าตาเหมือนจระเข้หิวข้าว
ผมต้องตื่นแต่เช้ามาทำอะไรก็ไม่รู้นะวันหยุด แต่ที่รู้ก็คือต้องเตรียมลำโพงกับไมโครโฟนไว้ให้แฟนผม
โอ้ยฉันขี้เกียจมาก
ถ้าเกิดห้องอื่นอะนะคว้ารางวัลนี้ไปแล้วฉันจะทำยังไง
ทำใจดิ
ทำใจไม่ได้ ฉันนะให้ท่านชายอ่ะเขาเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วมีอะไรบ้าง
ลำโพง แล้วก็ไมโครโฟน
อ้าวแล้วไหนไมโครโฟนอะ ไมโครโฟนไปไหนอะ
อ้าวมันไม่ได้อยู่ด้วยกันตรงนี้เหรอ
โอ้โห ไมโครโฟนเขาก็ต้องมีสาย
มันก็ไม่มีสาย
แล้วไมโครโฟนที่ไม่มีสายอยู่ไหน
ถ้ามันนิ่งอย่างเงี้ยแปลว่ามันลืม
เฮ้ยไปเอามาเลยนะ
นักร้องเสียงดีอ่ะไม่ต้องใช้ไมค์ก็พออยู่แล้ว
เออไม่ต้องใช้หรอกไมค์อ่ะฉันอะเสียงเพราะอยู่แล้ว
เพราะอะไรถึงร้องล่ะ
ตลกเหรอ นี่แกตลกกับฉันเหรอ
นี่ถ้าไม่มีของกินนะฉันกลับละ
มีอยู่แล้วคนอย่างแกโลกกินอยู่นะ
ว่าหนูนิดอีกแล้วอ่ะ พูดแบบนี้กลับแล้ว
ใช่คนอย่างแกอ่ะโลกกิน เอากลับดิกลับเลยกลับ
ไม่กลับหรอกมันมีของกินอ่ะ
วันนี้ก็นัดแนะกันให้ดีๆนะเว้ยหลังจากที่เจ้าลี่มันหอนเสร็จแล้วอ่ะ
หอนอะไรอ่ะฉันฝึกร้องเพลง
ก็หลังจากนี้ก็ให้ลุงพันลงอย่าล็อกประตูนะ เจ้าหลิมเป็นหน้าที่กันนะ
หน้าที่ผม
อย่าให้มีปัญหานะครับ
แล้วทำไมถึงมาวันนี้รักเพื่อนขึ้นมาปุกกี้
เปล่าเมื่อกี้ของฟรีอ่ะเจ้าลี่บอกจะเลี้ยงข้าว
ไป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 
เอาแล้วผมต้องทำอะไรกับลำโพงอ่ะ
ไว้บนหัวมั้ง
ผมเตรียมของให้เพื่อนเยอะแยะเลยนะครับนี่ทีวีเผื่อไว้ดูหนังส่วนนี้ของเล่นผมแต่ยังไม่บอกว่าคืออะไร นี่ที่นั่งกินข้าวร้านพี่อ้วนบริการทุกอย่างนะครับ วันนี้ที่แพรรี่จ้างผมก็คือแกงมัสมั่นกุยไม่ใช่แกงมัสมั่นไก่นะครับผมถูกต้องแล้ว มัสมั่นไก่ไก่ฝีมือคุณย่า น่ากินใช่ไหมล่ะครับผม ซึ่งวันนี้ก่อน5 โมงเย็นผมต้องรีบกลับบ้านเพราะไปช่วยคุณย่าขายของ ผมจะไม่ยอมติดอยู่ในโรงเรียนแน่นอนยังไงก็กลับทันนะ
หอมเอ้ย
โอ๊ย แกหยุดร้องเหอะนั่งฟังหอมมาทั้งวันแล้วเนี่ยร้องไม่ได้เลยแกลองร้องสินางเป็ดหอมเนี่ย
ฉันเหรอ
เออ
หอมเอ่ย
เออนี่ร้องแบบนี้นี่
ฉันเห็นแกร้องแล้วคอแห้งแทนแกว่ะแกไม่มีพรสวรรค์ทางด้าน sing a song เลยอ่ะ
แปลว่าอะไรอ่ะซิงกะซองอ่ะ
ก็คือการสี่ซออะไรอย่างนี้เปล่า
สีโทเลยอะการร้องเพลง
แกลองร้องตามคุณครูปุ๊กกี้นะหอมเอ่ยหอมดอกกระถินฉันก็ร้องอย่างนี้นะ หอมเอ่ย
แกลองร้องใหม่ดูสิ
หอมเอ่ยหอมดอกกระโถน
โอ้ยกระโถนอะไรล่ะกระถิน เป็ดแกดูมันดี
มันพับหน้าอีกแล้วน่ะ
แกเปลี่ยนตัวร้องกับมันไหม
เฮ้ยแต่ครูเขาเลือกมาแล้วน่ะไม่รู้ว่าหลับตาข้างเดียวเลือกหรือเปล่าอ่ะ
ที่ปุกกี้ด่ายังไม่เจ็บใจขนาดนี้เลยครูเขาลืมตาสองข้างนั่นแหละแต่เขาให้โอกาส หรือฉันต้องยืนร้องเพลงกับปุกกี้
เออแกลองยืนดูสิอะ
หอมเอ่ยหอมดอกกระถิน
เออแกเริ่มได้แล้วยืนเลยนะยืนเลย แกเริ่มร้องได้แล้วแกยืนไปเลยนะยืนเลย
น้องเป็ดเอาไปกินข้าวกันเถอะ เฮ้ยนี่ฉันเริ่มร้องได้แล้วเหรอ
จริงจริงจริง
หอมกลิ่นกลองฟาง
งั้นผมกลับบ้านไปช่วยคุณย่าดีกว่า
กลองฟางยังร้องเป็นกลองฟางเลย เจ้าอ้วนไปไหนอะ
อย่าเพิ่งไปดิตักข้าวให้พวกฉันก่อน
เอ้ยเดี๋ยวก่อนผมยังตักให้พวกคุณกินไม่ได้ต้องให้แพรรี่มาบอกก่อนว่ากินได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวผมไม่ได้เงิน
โอ้ย
เออลองก่อนก็ได้ยังไม่ค่อยหิวอ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมไปซื้อของให้คุณย่าก่อนนะไปแป๊บเดียวตอนนี้เพิ่งบ่าย 2
หุยน่ากินอ่ะ
แกจับแกจ่ายนะ
ไอ้ยาปัญหามันติดอยู่ตรงนั้นแหละ ปุกกี้เปิดทีวีดิแล้วก็เชื่อมกับโทรศัพท์แกด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวพวกคุณไปยุ่งกับอุปกรณ์เกมของผม ไม่ได้หรอกสองคนนี้นกรู้
ไม่มีนกรู้มีแต่เป็ดรู้ มีแต่เป็ดรู้เท่านั้นแหละจะอ้วน
ช้าช้าช้าหน่อยแน่ แล้วแกมาแขวะฉันทำไมอ่ะ
แขวะ
เออนั่นแหละ ปุกกี้เปิดอันนี้ดูดิปลาหมึกเกมอ่ะ
สควิดเกมปลาหมึกอะไรอ่ะ
อ้าวก็สควิตไปว่าปลาหมึกไม่ใช่เหรอ
แกนี่อย่ามาเก่งภาษาอังกฤษเลยนะอย่างด้อยอ่ะ
โอ้ยนี่แกว่าฉันอีกแล้วเหรอ
แล้วจะดูซีซั่นไหน
ซีซั่น3ดิล่าสุดอะมาใหม่ นี่แหละปุกกี้ใช่เลยใช่เลย
เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ภูเขาช่างงาม ใช่แบบนี้ปะเนี่ย
รอเจ้าอ้วนมันก็ยังไม่มาสักทีว่าจะไปขอยืมไมโครโฟนสักหน่อย
เอาหลิมนั่งทำอะไรอ่ะ
รอคุณไง
ผมว่าจะไปหาคุณย่าซะหน่อยนะ
เออฝากยืมไมโครโฟนด้วย
ไม่มีหรอกอย่าเพิ่งเล่นนะผมฝาก
แล้วมันทำอะไรได้
เอออย่ายุ่งเลย อย่ายุ่งนะ
3 hours later.
คุณได้ยุ่งอะไรกับของผมเปล่าเนี่ย
โอ้ยผมไม่ยุ่งหรอกของคุณนะ ผมลองหมุนดูแล้วมันก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ยไหนบอกไม่ยุ่งไงมันคือพวงมาลัยสำหรับเล่นเกมรถแข่ง เดี๋ยวผมเล่นให้คุณดูนี่ใส่อย่างนี้งงงงมันไก่ตาฟาง ไก่ที่ว่าตาฟางยังสู้เจ้าชายไม่ได้
เฮ้ยเล่นก็เล่นไปด่าผมใหม่
องศามันเอียงไปหน่อยเจ้าหลิมเอียงหน่อยดิ
นี่คุณเอาวัสดุเหลือใช้มาทำเหรอ
ใช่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  ท่านอ้วนนักประดิษฐ์อะรู้จักเปล่า นอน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 
หนอนมันทำอะไรอ่ะ
นอนอะไรเสียงเครื่องยนต์ ผมลืมไปมันต้องมีปุ่มข้างในได้แค่โยกพวงมาลัยอย่างเดียว
ทำอย่างเงี้ยตึงเป๊กเลยเพื่อนอ้วน
ผมว่ากระดาษมันนิ่มไปนะ
เดี๋ยวนะนี่เราเล่นกันมากี่ชั่วโมงกันน่ะ
ไม่รู้ไม่ได้นั่งเฝ้า
จะอ้วนไปดูที่ประตูล็อกเปล่า
จะล็อกได้ยังไงพวกเราเล่นกันมาแป๊บเดียวเดี๋ยวผมมา
ยิ้มทำไมอ่ะ
ผมหิวน้ำผมไปกินน้ำกัน
เอ้ยตาคุณแล้วนะ
ผมหิวน้ำ
เออเล่นคนเดียวก็ได้ฟินฟลินนอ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 นเจ้าอ้วนนี่นักประดิษฐ์จริงๆเลย
หอมเอ่ยหอมดอกกระถิน ยืนร้องเพลงอยู่นานแล้วเริ่มหิวข้าว
ทุกคนครับเราจะบอกว่าเจ้าหลิมมันไม่เฝ้าประตูประตูเลยล็อกตามนี้นะครับ
เจ้าอ้วนพูดอะไรอ่ะ
อุ้ย โถเอ้ย เอาข้าวให้กินร้อนๆก็ไม่ไปกินกัน โถ่เอ้ยเจ้าหลิมก็เล่นเกมอยู่ข้างล่างไม่ยอมขึ้นมากิน
เอ้ามันอยู่ข้างล่างเหรอ ไปเอาไมโครโฟนยังไม่กลับมาอีกเหรอ
มันกลับมาแล้วมันนั่งเล่นอยู่
ต้องไปจัดการนั่นแหละไม่มีไมโครโฟนร้องไม่ค่อยคล่อง เล่นไม่ดูเวลานี่มันกี่โมงแล้วประตูล็อกแล้วมั้งเนี่ย ประตูล็อกแล้ว
อ้าวล็อกแล้วเหรอ
ล็อกแล้ว แล้วไหนไมโครโฟน
อ้าวประตูล็อกแล้วไปไม่ได้มัน6 โมงแล้วผมก็ต้องทำใจนะ
อ้าวนี่แกรู้เหรอว่าประตูมันล็อกแล้วอ่ะ เอ้านี่ฉันต้องติดอยู่ในโรงเรียนอีกแล้วเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิผมหิวข้าวแล้วไปกินข้าวดีกว่า
ปุกกี้ผู้เล่น4 5 6เนี่ยอยู่กี่ภาคนะ
โอ้ยแกก็ถามฉันก็ต้องหยุดนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่1 2 3แล้วมั้ง
เอา ปุกกี้
หืม
แล้วกระปุกหมูที่มีเงินอยู่ในเนี้ยแล้วก็ตัวเลขที่มันเลื่อนเมื่อกี้อยู่ตั้งแต่ภาคอะไรอ่ะเนี่ย
ตั้งแต่ภาคแรกแล้วมั้งนี่แกถามฉันมา4-5 ชั่วโมงแล้วนะ
หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืน
ก็ฉันสงสัยอ่ะ
โอ้ยก็ต้องหยุดอีกแล้วเนี่ย
คือ30,000ทำไมแกถึงไว้ชีวิต
ทุกคนฉันมีข่าวดีจะมาบอก
โอ้ยฉันต้องกดหยุดอีกแล้วเนี่ยมีข่าวดีอะไร
พวกเราติดอยู่ในโรงเรียน12 ชั่วโมงอีกแล้วเย่
เป็นฝีมือเจ้าหลิมมันไม่ยอมไปบอกลุงพาโลงอ่ะ
เอาเหรอ
ฮะ12 ชั่วโมงอีกแล้วเหรอแต่ไม่เป็นไรหนัง Squid Game เพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะดูไปไม่เท่าไหร่นักเป็ดเดี๋ยวก็ถามแล้วก็หยุดถามแล้วก็หยุดอยู่นั่นอ่ะ
ใครได้คุณไปเป็นแฟนนี่คงจะโชคร้ายเนาะ
คุณไง
ฉันถึงว่าทำไมฉันโชคร้ายเจอสะดุดนู่นสะดุดนี่
แกโง่จ้า
ไม่ต้องพูด
อ้าวเจ้าหลิมคุณทำประตูล็อกนี่นา คุณใช่ไหมที่เล่นเกมเพลินอ่ะแล้วปล่อยให้ประตูมันล็อก
คุณอย่างคุณเนี่ยนะ
เหลี่ยมใช่ไหมล่ะมันธรรมดา แถวเนี้ยไม่เจ๋งจริงอยู่ไม่ได้หรอก
ไม่เจ๋งจริงอยู่ไม่ได้หรอกมากินข้าวมา
เฮ้ยมาสมันเป็ดเหรอ
เฮ้ยมาสมันไก่จ้ะปุกกี้เปิดดิ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยดูกินข้าวก่อนไป
หน้าแกนี่เหมือนเชฟลูกดักเลยนะ
ทำไมอ่ะเขาสวยเหรอ
หน้าเขาหัก
เฮ้ยหน้าเขาอาจจะไม่ได้หักหรือเปล่าหน้าปุกกี้นุ่น
อ้าวหน้าฉันไม่ได้หักจ้า ตักข้าวแล้วแจกจ่ายไปเลย
ใครเอาข้าวเท่าไหร่บอกพี่
พอแล้วจ้ะ
เอาอีกไหมจ๊ะ
นิดหนึ่งก็ได้ครับ
ได้เลย ล้อเล่น
คุณก็บอกสิว่าเอากี่ทัพเพีย
ผมเอา2 ทับยู
ทัพพี
Thank you ครับ
บอกสิคะ
แพรรี่เอาอะไร
น่อง
ได้
เอ้าฉันเอาน่องแกตักสะโพกมาทำไมเนี่ย
แกใส่มันไหม
ไม่ต้อง
เดี๋ยวฉันใส่ให้มันไม่ครบ
ถ้าแกจะตักอันนี้ไม่ต้องถาม
เอาก็มันต้องกินให้ครบ5 หมู
ห้าหมู่
เอาสะโพกหรือน่องคะ
ถ้าบอกอีกอย่างมันจะตักอีกอย่างงั้นเอาสะโพก
ให้น่อง
ผมว่าแล้ว
เอามันไหม
ไม่
คุณไม่กินมันใช่ไหม
ไม่กินไม่กินนี่ถ้าตอบอย่างนี้มันจะตัก
เอาน่องหรือสะโพก
ปีก
ก่อกวน
ผมก็บอกผมกินปีกก็บอกอยู่ผมจะกินปีกกินปีก
แหกตาดูมันมีปะล่ะ
เออตักแล้วก็ตักมา เฮ้ยเนื้อสัตว์ดิ ปัดโทแกล้งกันอยู่ได้
แล้วทำไมไม่ตอบดีๆล่ะ กินมันเปล่า
กิน
กินก็ไม่ตัก แกจะเอาอะไร
ปุกกี้ฉันขอ 2 in 1
โอ้ยให้มันหมดทีละอย่าง
งั้นเอาน่อง
สะโพก มันไหม
เอา
ปุกกี้กินสะโพกก็เลยต้องตักน่อง ไม่ใส่มันด้วยมันจะอร่อยมาก เราเป็นสายซีรีส์ไงกินไปดูไปนางเป็ดเปิดสิ นางเป็ดแกไปเปิดสิ
ไม่เปิดฉันไม่ชอบแสลนโทรศัพท์ของใคร
แกไม่เปิดหรือแกขี้เกียจ
ขี้เกียจ เนื้อไก่เน้นๆนะคะเนี่ยตักแบบนี้ โอ้ยมัสมั่นไก่เนี่ยฝีมือคุณย่าแน่นอนใช่ไหมเจ้าอ้วน
ใช่ใช่
ปุกกี้เปิดดิ
จ้าจ้าลูกพี่
โดรนใหม่และจะค้นหาต่อ อย่าให้เขาเจอคนนี้จนกว่าเกมของเราจะจบ
อย่าให้เขาเจอนะอย่าให้เขาเจอนะเดี๋ยวเกมจบเลย
เกมจบก็เริ่มเกมใหม่ดิ
เฮ้ยไม่ใช่มาริโอไม่รู้เรื่อง
อร่อยมากเลยนะคะบอกให้ยิ่งตอนดูหนังนี่ยิ่งฟิน
โอ้ยเจ้าว่าแต่ข้าวก็หกหรอก
หรือเราจะวาดภาพระบายสีสควิดเกมซีซั่น3ดีอะ
ก็ให้ FC เขาคอมเมนต์มาสิ
ก็น่าสนใจนะผมจะว่า4-5-6เหมือนเดิม
คอแห้งอ่ะจะอ้วนน้ำอ่ะ
โอ้ อยู่แค่ตรงนี้ไม่มีปัญญาหยิบกันก็หลิม เอาส่งต่อไป
โห หมดจานแล้วอ่ะ ปุกกี้เปิดดิ
เออ นี่ไงเนี่ยที่หมอเขาจะผ่าตัดอวัยวะ
ไม่ต้องเล่า
นี่จวนเกมคุณเนี่ยสุดยอดเลยนะ ขาดแค่อย่างเดียวอ่ะปุ่มเหยียบคันเร่ง
โอ้ยจะพูดอะไรเนี่ยคนจะดูหนัง
เอ้าพวกแกดูหนังแล้วพวกฉันไม่มีสิทธิ์พูดเหรอเราต้องก่อกวนพวกมัน
ได้
โอ้ยไม่รอแล้วนะดักกี้
เอ้ยหยุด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 
แกทำอะไร
ติดอยู่ในโรงเรียนทั้งทีต้องหาเกมเล่นกันหน่อย
ใช่ครับผมใช่ครับผม
นี่ กล่องมหาสนุก
เอาสนุกไม่เก็บไว้เล่นเองอ่ะ
เออใช่อย่างนี้ต้องเก็บไว้เล่นคนเดียวเฮ้ย ถ้าตอบถูกนะท่านชายเขามีอะไรให้ด้วยนะ
ใช่ท่านชายมีอะไรให้ อืมไม่ได้คุยกันไปนะ
มันตอบไม่ถูกหรอกเชื่อหัวแพรรี่สิ
อ้วนแล้วพวกเราจะตอบถูกเหรอ
ตอบถูกผมเห็นเมื่อเช้ามันก็จะมี หมามีกระต่ายมีหนอน มีตุ๊กตาหัวฟูแล้วก็เจ้ากู๊ด ทั้งหมดเนี่ย20 บาทนะ ข่าวเนี่ย20 บาทแต่ถ้าคุณตอบถูกคุณได้50นะ
คุ้มว่ะกำไรตั้ง30 บาท
แต่คุณต้องไปเดาเอานะว่ามันคืออะไร
เอ้าอย่างนี้ก็ยากอะดิ
นี่มันข่าว secret เลยนะ
โอเค
ไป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 
เฮ้ยนานไปไหม
ตอบถูกได้50เลยเหรอ
ห้ามแอบดูห้ามแอบดูหันหลัง เป็นไงน่ากลัวใช่ไหมล่ะ
หมา
เฮ้ย มันไม่กลัวแถมมันรู้ด้วยอ่ะเตง ฉันให้แกตอบอีกทีหนึ่งนะ ตอบสีมาด้วย
เฮ้ยไม่ต้องตอบหรอกสีอ่ะมันคือตุ๊กตาหมา
เออบุกกี้หันมาเลยแกตอบถูกแกเก่ง
เฮ้ย จะหลิม50 บาทนะจำไว้
เชื่อผมยังปุกกี้
ต่อไปหันหลังไปให้หมด มันไม่มีทางรู้หรอก
แต่ระวังนะเจ้าตัวเนี้ยมันเหลี่ยม
ตอบถูก50 บาทนะ
อ้าวยังไม่ได้พูดเลย
ไม่เกี่ยวคุณเป็นคนสร้างกฎเกณฑ์ขึ้นมา นอน นอนนอนนอนสีม่วงด้วย
เฮ้ยมันเก่งกันจังอะเจ้าเหลี่ยมเสียตังค์แล้ว50 บาท
ให้ทายอีกทีปะล่ะถ้าพวกฉันทายผิดก็ให้ล้มเงินไป
มามามาไม่ยอมแพ้หรอกว่ะ I am อะกรูดช่วยพี่แพรรี่ด้วยนะ
ฉันจะทายแล้วนะ
เฮ้ยทายอะไรกันอ่ะหนูนิดเล่นด้วย เฮ้ยอะไรอยู่ในกล่องอะเล่นด้วยดิปุกกี้หลบไป ไหนไหนไหนเล่นด้วยเล่นด้วย
หันหลังไป เอามือมา
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยปุกกี้เอ้ยช่วยด้วยมันให้ฉันจับตะขาบเฮ้ยตะขาบกัดมือแล้ว เฮ้ยหนูนิดโดนตะขาบกัดมือต้องตุยแล้วล่ะตอนนี้
ตะขาบเลยล่ะเจ้าโกกรูด ที่แกบวกอยู่50 บาทอะนางเป็ดมันตอบผิดถือว่าเจ้ากันไปเลยนะ
นางเป็ด
โอ้ยไม่ใช่ตะขาบเหรอตกใจหมดเลยคุณพระคุณเจ้าช่วย ขอฉันแก้มืออีกที
เฮ้ยต่อไปตาผม
เดี๋ยวฉันเล่นแทนเจ้าอ้วนเอง
เฮ้ย
หันหลังไป
ฉันตอบถูกแน่นอน
รอบนี้ฉันใส่ของโหดนะ
หุย ไอ้ยาสิงโตปุกกี้มันใส่สิงโตไปในนี้อ่ะ มันกัดมือหนูนิดแล้วหนูนิดสลบตุย มันมีแผงคอเหมือนสิงโตเลยหนูนิดจำได้
แกลองดึกขึ้นมามันไม่ใช่ มันคือเจ้าเน่าหัวฟู เจ้าอ้วนที่บวกอยู่50 บาทอะถือว่าเจ้าไม่ไปเลยนะนางเป็ดตอบมั่ว
โอ้ยเงินในกระเป๋าสั่นว่ะไม่ได้จ่ายใครเลย
นางเป็ด
มันไม่ใช่ทางของหนูนิดอ่ะไปนั่งดูหนังเหมือนเดิมดีกว่า
เกมมานั่งดูหนังแต่แรกจบแล้ว
ขี้กลัวไม่เข้าเรื่องทำไมไม่มาถามผมก่อนล่ะผมเห็นมาตั้งแต่เตรียมของมาแล้ว
เจ้าอ้วนคุณเหลี่ยมนี่นะ
นั่งดูไปเลยนะนั่งดูไปเลย
มันเหมือนของน่าจัวน่าจัว
แหมทำเป็นเท่ทำเป็นเท่หน้าตาเหมือนจระเข้หิวข้าว
นั่งพื้นไปเลยนะนั่งพื้นไปเลย
นั่งปีเลย
แกเกี่ยวอะไรด้วยอะ
เอ้าฉันฉลองที่แฟนฉันไม่เสียเงินไง
เงินในกระเป๋าสั่นว่ะ
นี่ก็เวอร์เกิน
มามามาไหนๆคุณก็โง่แล้วมานั่งเล่นเกมแล้วแข่งกับผมด้วย
เกมเนี้ยมันไม่น่าจัวใช่ไหมอ่ะ
ไม่น่ากลัวหรอก เดี๋ยวผมกดคันเร่งให้แล้วคุณก็หมุนไปหมุนมานะ
ตอนนี้สิแล้วนาไหวกันหรือเปล่าเพื่อน
เริ่มง่วงแล้วปุกกี้
อ้วนฉันง่วงแล้วอ่ะคุณยังไม่ง่วงเหรอ
เล่นเกมรถแข่งผมยังไม่ง่วงหรอก
เริ่มง่วงแล้วปุกกี้ค่อยดูพรุ่งนี้แล้วกันห้องแกนะ
ทำไมเป็นห้องฉันอ่ะ
ประหยัดไฟ ไปไปแยกย้ายนอน
แล้วยังไม่ง่วง
คุณนี่ดูจะหลับคนแรกเลยนะ มาปิดปิดปิดแยกย้ายนอน
โอ้มืดดีจริงๆนะแบบนี้
โอ้ยสิงโตกัดมือตรงนี้
จะได้นอนไหมเนี่ยวันเนี้ย นอนดีกว่ารำคาญโอ้โหแสงไฟทางตอนกลางคืนเปิดทำไมเยอะแยะ คนสวยแบบฉันต้องมานอนแบบนี้อีกแล้วเหรอ
ผมคิดถึงคุณลุงนะลุงคิดถึงผมบ้างไหม
โอ้ยไงขันเหรอ ใครออกคนสุดท้ายก็เก็บของได้นะผมไปละ กลับบ้านนอนก่อน
เจ้าหลิม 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 นี่ฉันฝันเหรอ แกไปหาใครมา
ไปหาใครผมนอนอยู่นี่
น้องหวานเย็นนี่คือใคร แกต้องมาเคลียร์กับฉันแล้วนะ
โอ้ยสิงโตยังไม่ไปหรอ อย่ากัดตรงนี้สิงโต
โอ้ยสิงโตทั้งคืน เออก็ดีมันปลุกเราแบบนี้เก็บของคนเดียวไปแล้วกัน
โอ้ยวิ่งหนีสิงโตทั้งคืนทำไมมันเหนื่อยจังสิ เราคงไม่ตื่นคนสุดท้ายหรอกมั้ง ไอ้ยาหนูนี่สวยแล้วต้องเก็บของคนเดียวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เหลืออยู่อีกหน่อยกินซะดีมั้ง